ตุ้มโฮมฮักแพง มาอยู่นำกะดีใจ ย้ายไปใสกะคิดฮอด ผู้อำนวยการสมชาย อินทร์ปราง เกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2509 สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนบ้านซ่าน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนบ้านไร่พิทยาคม อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคตาก ระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา วิทยาลัยครูสกลนคร และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา สถาบันราชภัฏสุรินทร์ ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ท่านผู้อำนวยการสมชาย อินทร์ปราง เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปี 2532 ในตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนสารพัดช่างนครพนม หรือวิทยาลัยเทคนิคนครพนมในปัจจุบัน ปี 2536 อาจารย์ 1 ระดับ 3 วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ ปี 2552 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ วิทยาลัยการอาชีพปราสาท ปี 2555 ถึงปี 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรี ผู้อำนวยการธีรชัย ภูทอง เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2518 สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านสาวเอ้ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ระดับปริญญาโท สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการธีรชัย ภูทอง เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปี 2540 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองขุนพรหม อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปี 2542 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 โรงเรียนบ้านสาวเอ้ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปี 2549 ดำรงตำแหน่ง ครูคศ2 วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ปี 2552 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี ปี 2555 ถึงปี 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพประโคนชัย ความสำเร็จในวันนี้เกิดจากความสามารถที่ยอดเยี่ยมของท่านผู้อำนวยการสมชาย อินปราง และท่านผู้อำนวยการธีรชัย ภูทอง จึงเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจยิ่ง ยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการภูวดล มิ่งขวัญ สู่รั้วอินทนิล ถิ่นน้ำเงินขาว ผู้อำนวยการภูวดล มิ่งขวัญ เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2515 สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านบัว ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมัญจาศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาช่างไฟฟ้า จากวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาช่างไฟฟ้า จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ระดับปริญญาโท สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ผู้อำนวยการภูวดล มิ่งขวัญ เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปี พ.ศ. 2533 ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครูในตำแหน่งครู 2 วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ต่อมาในปี 2555 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษณ์ ปี 2558 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ด้วยความสามารถของท่านผู้อำนวยการภูวดลมิ่งขวัญ ในปี 2559 ท่านได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพประโคนชัย ปี 2560 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนางรอง และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ขอยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการภูวดลมิ่งขวัญ สู่รั้วอินทนิลถิ่นน้ำเงินขาวด้วยความยินดียิ่ง
จะแบกเป ข้ามภูผา พงพนาอย่าไม้ขวางกันจะไปให้ถึงฝั่งแสงตะวันนาที่แห่งนั้น ที่มีผองเรา สดใส ดอกไม้ผีเสื้อ จะแบกเป ข้ามถนน ไปสู่ชนรอการกอบเกือเอาดวงใจ พ้องเราเอื้อเฟื้อเป็นดังเรือข้ามลำน้ำเชี่ยว แบ่งเบา ความทุกข์ระทม ก้มลงจูบแผ่นดินแม่ อบอุ่นแท้ ปานสองแก้มที่ประยิ้มและแววตา ปรารถนา อันใส ซื่อ เธอคือพลังยิ่งใหญ่ จะแบกเป สู้ชีวิตถึงฟ้าลิขิตให้เราเป็นไป จะฟื้นลมต้านพายุร้ายตราบชีพวายก็ยังมั่นคง ทรนงของคนแบกเป ก้มลงจูบแผ่นดินแม่ อบอุ่นแท้ ปานสองแก้มที่ประยิ้มและแววตา ปรารถนา อันใส ซื่อ เธอคือพลังยิ่งใหญ่ จะแบกเป สู้ชีวิต ถึงฟ้าลิขิตให้เราเป็นไป จะฟื้นลมต้านพายุร้ายตราบชีพวายก็ยังมั่นคง ทรนงของคนแบกเป